สวัสดีครับ แฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound ในวันๆครับ ช่วงของเช้าวันเสาร์นี่ เอ็น บี เอ Playoff ก็ยังอยู่ในรอบแรกนะครับ มีแข่งกันทั้งหมด สอง คู่ โดยเกมแต่ละสดก็จะมา preview กันละครับ ตอน เจ็ดโมงเช้านะครับ เป็นศึกใหญ่ทีเดียว Sacramento Kings จะไปเยือน Golden State Warriors ซึ่งเป็นแชมป์เก่านะครับ ที่ผ่านมานั้น Kings สู้แต้มต่อชนะ สี่สิบแปด แพ้ สามสิบแปด แล้วก็เจ้าหนหนึ่ง เมื่อวานนี้แพ้ Warrior คาบ้านเลยนะครับหนึ่งร้อยสิบหกต่อหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ก็เจ๊งแต้มที่บวกสองไป ตอนนี้ตกเป็นรองซีรีส์สองต่อสามเกมแล้วนะครับ ก็คือหลังพิงฝา แพ้ก็คือจบเฮเลย พวกเขานั้นอุตส่าห์ออกนำไปก่อนนะครับ ในนัดที่แล้วนั้นสิบแต้ม แต่มาพลาดท่าโดนรันไป สิบสองศูนย์ นะครับ ในช่วงควอเตอร์ที่สอง ก็เลยตกเป็นรองตอนพักครึ่ง ห้าสิบหกต่อหกสิบ เดรอนฟ็อกนะครับ การ์ดตัวสำคัญเนี่ยฝืนแข่งทั้งที่ปลายนิ้วชี้มือซ้ายข้างถนัดในกระดูกแตก ก็ทำไป ยี่สิบสี่ แต้ม คือเขาชูตทั้งเกมเนี่ยลงไป เก้า จาก ยี่สิบห้า หนนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยยังแม่นอยู่ แต่มาหมดในควอเตอร์สุดท้ายครับ ยิงไม่ลงเลยทั้ง หก ครั้ง ไม่มีแต้มเลย แมลิกมังนั้นก้าวขึ้นมาทดแทนนะครับ ทำทั้ง ยี่สิบเอ็ด คะแนนในครึ่งหลัง แล้วก็มีโดมันทัส ซาบานิสก็ ยี่สิบเอ็ด คะแนนเช่นเดียวกัน ตอนที่เหลือนาทีกว่าเนี่ยก็มีลุ้นตีเสมอนะครับ มังนั้นไปพลาดระยะ สาม แล้วก็เลยโดน Warriors รันใส่ ห้าศูนย์ ก็เลยจบเฮเลย คิงในการเล่นเกมเยือนเนี่ย ทุนเดิมถือว่าสู้แต้มต่อดี กินแต้มมา สามสิบห้า จาก ห้าสิบสาม ครั้ง แล้วก็ สิบสี่ เกมหลังที่เวลาที่พวกเขาแพ้นัดที่แล้วนะครับ กลับลงมาแข่งใหม่เนี่ย จะกินแต้มได้ สิบ หนด้วยกัน สกอร์รวมจะออกต่ำ หก จาก แปด ครั้งที่ Kings ลงแข่ง ส่วน Warrior นะครับ ในการสู้แต้มต่อ ชนะ สี่สิบเอ็ด แพ้ สี่สิบห้า ออกเจ้าหนหนึ่ง สเตฟเฟน เคอรีนั้นทำไป สามสิบเอ็ด แต้ม เดมอนกรีนนั้นถือว่าเกมบุกดีที่สุดในรอบ ห้า ปีกว่าเลยนะครับ ยี่สิบเอ็ด คะแนนกับ เจ็ด แอสซิสต์ เคลย์ทอมสันก็ ยี่สิบห้า แต้ม แอนดรูว์วิกกิน ยี่สิบ เควอนลูนี่นี่โกย rebound มากที่สุดร่วมในอาชีพ ยี่สิบสอง ครั้ง Warrior นี่เอาชนะเกมเยือนได้นะครับ เป็น ยี่สิบแปด ซีรีส์ละ เป็นสถิติของทาง เอ็น บี เอ คือเป็น ยี่สิบแปด ซีรีส์แบบติดๆกันด้วยนะครับฤดูกาลปกตินี่พวกเขาชนะนอกบ้านมาแค่ สิบเอ็ด นัดแค่นั้นเองอะในช่วงต้นควอเตอร์ที่สี่ทำท่าจะสบายนะครับนำห่างไป สิบสอง เมื่อว่าเมื่อทางเคอรี่เขาเลย up ลง แต่ได้ไปพลาดท่านะครับ โดนมังนั้นเขารัวแต้มขึ้นมาบี้มาเหลือเพียงแค่แต้มเดียว ก่อนจบเกม สี่ นาที ก็เลยทำให้เกมนั้นสูสีกว่าจะกินแต้มในบั้นปลายได้ ปีนี้ Warrior สู้ในบ้านเนี่ยถือว่ากินแต้มได้เก่งนะครับ กินแต้มมา สี่สิบ จาก ห้าสิบแปด ครั้ง แล้วก็เวลาแข่งวันศุกร์ตามเวลาท้องถิ่น กินแต้มมา สามสิบห้า จาก ห้าสิบเอ็ด ครั้งนะครับ แต่แข่งเพลย์ออฟรอบแรกเนี่ย เจ็ด เกมที่ผ่านมาจะเจ๊งแต้มไป ห้า นะครับ แล้วก็สกอร์รวมเวลาที่ Warrior แข่งในบ้าน สิบสี่ นัด จะออกต่ำไปทั้งหมด เก้า หน การเจอกันเนี่ยถือว่า Kings ยังได้เปรียบอยู่ บุกกินแต้มที่บ้าน Warrior ได้ สิบสอง จาก สิบห้า นัดที่ผ่านมานะครับ โดยหนที่แล้วเนี่ยก็ต้องถือได้ว่า Kings ก็เกือบจะมากินแต้มใส่ Warrior อ่ะกินแต้มใส่ Warrior ได้เลยอ่ะเกือบจะชนะด้วยซ้ำไป เพราะวันนั้นเนี่ยตอนที่ King มาเยือนน่ะแพ้ไปแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับแฮร์ริสันบาร์นั้นเดินไปพลาดระยะ สาม คะแนนตอนที่สัญญาณจบเกมพอดี ก็ถือว่านั่นเป็นจุดพลิกผันของซีรีส์ก็ว่าได้ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมมองว่าจากการที่ Fox บาดเจ็บนิ้วนะครับ แล้วก็เห็นได้ว่าในช่วงครึ่งหลังเนี่ย Fox ดูเหมือนเริ่มหมด แล้วเขามีปัญหากับการ control ลูก ก็คือเสียไปหก turnover แล้วอันเนี้ยมันจะเป็นเกมนอกบ้านด้วยนะครับ ทั้งเรื่องของ สาม แต้มที่มันจะมีโอกาสประสิทธิภาพลดลง เรื่อง turnover ที่มันยังจะยังมีอยู่ และมาลิกมังเนี่ยซึ่งเกมที่แล้วช่วยทีมเอาไว้ในช่วงของครึ่งหลังเนี่ยเหมือนเขามีอาการปวดเข่าอยู่ด้วย แม้ว่ามันจะไม่มีรายงานการบาดเจ็บที่สำคัญก็ตามนะครับ และซีรีส์เนี่ยมังส์เองเล่นในบ้านเนี่ย ยี่สิบสามจุดเจ็ด แต้ม แต่เล่นนอกบ้านนั้นแค่ สิบ แต้มโดยเฉลี่ยเอง ศักยภาพ Warrior เนี่ยเวลาที่เล่นในบ้านเนี่ยป้องกันอันดับที่สามของลีก เล่นนอกบ้านป้องกันแย่ที่สุดอันดับสาม เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ Warrior เล่นในบ้านเนี่ยแล้วความเป็นประสบการณ์โอกาสที่ต้องปิดเกมใน Playoff ให้ได้เนี่ยก็ต้องเชื่อมือสำหรับแชมป์เก่า Warriors ว่าจะชนะแบบเข้าป้ายเกินแต้มต่อนะครับ นั่นคือความคิดเห็นสำหรับบาส NBA คู่ถ่ายทอดสดเช้าวันเสาร์นี้นะครับสำหรับแฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound ไนน์ วัน วัน ครับ